เอาเมล็ดพันธุ์ เอาต้นกล้า เอากิ่งชำ ฝังปักลงไป รากก็ไม่เน่า โคนก็ไม่เน่า ทำให้ต้นไม้งอกงามได้ดีแหละครับ
สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ดินขุยไผ่เนี่ยเป็นดินที่มีประโยชน์ต่อการเพาะปลูกสำหรับพืชทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องของสองคุณสมบัติของดินขุยไผ่ มีคุณสมบัติอะไรบ้าง และมีวิธีการใช้อย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ
ดินขุยไผ่ก็คือดินใต้โคนกอไผ่ ที่มีใบไผ่ร่วงหล่นทุกวันนะครับ ทับถมเป็นเวลานาน เกิดการผุพังเน่าเปื่อย จึงมีการสะสมอินทรีย์วัตถุเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ใต้ดินได้กินแล้วก็ถ่ายมูลออกมาเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นธาตุอาหารบำรุงพืช มีคุณสมบัติเหมาะสำหรับการปลูกพืช เพราะว่าเป็นดินที่โปร่ง ร่วนอุ้มน้ำได้ดีนะครับ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินอธิบายว่าจากการวิเคราะห์ดินขุยไผ่แล้วนะครับ พบข้อดีสองประการดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ดินใต้โคนกอไผ่มีใบร่วงหล่นทุกวัน ทับถมเป็นเวลานาน เกิดการผุพังเน่าเปื่อย จึงมีการสะสมอินทรีย์วัตถุเป็นสารอาหารให้จุลินทรีย์ในดินได้กัดกิน และถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารบำรุงพืช มันเลยทำให้ดินรอบๆโคนไผ่ที่เรียกกันว่าดินขุยไผ่นี้นะครับ มีธาตุอาหารมากกว่าดินทั่วไป สองครับ คนทั่วไปไม่ค่อยรู้ นั่นก็คือดินขุยไผ่นี้มีเชื้อราที่ชื่อว่าไตรโคเดอร์มา เป็นเชื้อราที่มีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยยับยั้งการเกิดของเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรครากเน่า โรคโคนเน่าได้ดี เชื้อราชนิดนี้นะครับ เรียกว่าไฟทอปธอร่านั่นเองนะครับ เชื้อไตรโคเดอร์มานี้จะไปช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไฟทอปธอร่า เพราะฉะนั้นในดินขุยไผ่จึงมีคุณสมบัติในการยับยั้งแล้วก็ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ อันนี้สารเร่งพอดสามนะครับของกรมพัฒนาที่ดินที่ทำการแจกจ่ายให้กับเกษตรกรใช้นี้นะครับ ก็ได้มาจากดินขุยไผ่นี่เองแหละครับ เพียงแต่เอามาเพาะเลี้ยงให้เชื้อขยายเพิ่มปริมาณมากขึ้น เพื่อให้มีจำนวนมากพอที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรสวนผลไม้นะครับ โดยเฉพาะสวนทุเรียน ประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าในสวนทุเรียนอย่างเดียวนะครับ พืชอื่นๆก็ใช้ได้ โดยการเอาดินขุยไผ่มารองก้นหลุม หรือว่าใส่ถุงเพาะเมล็ดเพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ตรงนี้แหละครับเป็นคำเฉลยว่าทำไมดินขุยไผ่เอาไปปลูกต้นไม้ต้นอะไรก็งอกงามดีต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีไม่ยืนต้นตายเพราะเอาเมล็ดพันธุ์เอาต้นกล้าเอากิ่งชำฝังปักลงไปรากก็ไม่เน่าโคนก็ไม่เน่าทำให้ต้นไม้งอกงามได้ดีแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่าดินขุยไผ่ที่มีเชื้อราไตรโคเดอร์มาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน โอ้นี่นะครับ นี่นะครับหากท่านจะสังเกตดูนะครับก็จะมีเชื้อราสีขาวๆ นี่นะครับเยอะ เต็มไปหมดเลยนะครับเชื้อราสีขาวๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ เพราะมีการ ทับถมของใบไผ่นะครับดูครับเชื้อสีขาวๆพวกนี้นะครับ เรียกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ อ๋อแบบนี้ใช้ได้ดีเลยนะครับดินขุยไผ่ โอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับเชื้อขาวๆแบบนี้นะครับเรียกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ อ่ามันจะช่วยให้ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ
ดินขุยไผ่เนี่ยเหมาะสำหรับการเพาะปลูกพืชทุกชนิด แล้วก็เพาะชำพืชทุกชนิดด้วยนะครับ เพราะว่าดินขุยไผ่เนี่ยมีคุณสมบัติอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ